ถ้าคุณอยากใส่ฟันด้วยรากฟันเทียม แล้วไม่อยากต้องรอเป็นเดือนเป็นปีทำยังไงได้บ้าง วันนี้เดี๋ยวหมอตี้จะอธิบายให้ฟังนะครับ สวัสดีครับหมอตี้นะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องของการใส่ฟันด้วยรากฟันเทียมกัน จุดหนึ่งเลยนะของคนไข้รากฟันเทียมที่เวลามาหาหมอเนี่ยคือมีหลายท่านนะไม่อยากรอนาน ปกติเลยเนาะทำรากฟันเทียมเนี่ยต้องรอกันเป็นเดือนนะครับหรือบางคนหลายๆเดือนเลยทีหรือบางคนดีกว่าจะเสร็จเนี่ยเป็นปีก็มี แต่ถามว่าถ้ามีคนไข้ถามหมอว่าแล้วถ้าอยากได้ฟันทดแทนฟันที่หายไปอ่ะด้วยรากฟันเทียมเนี่ยแล้วดักได้เร็วที่สุดเนี่ยมันมีวิธีไหนบ้างวันนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเลย แบบแรกก่อนเลย สมมุติว่าฟันเราเนี่ยหายไปแค่ซี่หนึ่งเนี่ยซี่เดียวๆซี่เล็กๆหนึ่งซี่สองซี่เนี่ย มีวิธีที่ทำได้ฟันเร็วๆไหมมีครับหมอบอกเลยเขาเรียกวิธีการทำแบบนี้คือ ฝังรากฟันเทียมและใส่ครอบฟันชั่วคราวทันที เร็วสุดแค่ไหน เร็วสุดคือในวันเดียว หมายความว่าเราใส่รากฟันเทียมเข้าไปนะครับแล้วเราใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยช่วยคือสแกนฟันในวันนั้น ส่งไฟล์ไปที่แลบทำครอบฟันมาแล้วใส่ในวันนั้นเลยนะครับมาเช้าบ่ายนี้ก็อาจจะเสร็จแล้วเนี่ยคือวันเดียว แต่การทำแบบนี้ได้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทำได้ทุกเคส มันต้องดูพื้นฐานคือโครงสร้างของกระดูกเราเอื้ออำนวยแบบนั้นหรือเปล่า ถ้ากระดูกเราดีสามารถใส่รากฟันเทียมและรากฟันเทียมแน่นนะครับได้ความแน่นที่ดีมีเครื่องมือที่หมอเขาจะวัดว่ามันแน่นแค่ไหน แบบนี้ก็สามารถวันเดียวเสร็จได้นะครับก็อันเนี้ยก็ต้องบอกคุณหมอไว้ก่อนว่าเราต้องการแบบนี้ แล้วก็ต้องยอมรับได้ว่าเคสเราอาจจะไม่ได้ 100% ที่จะทำแบบนี้ได้ จบแล้วเนาะแบบซี่เดียว2ซี่เล็กๆ ต่อมาอีกแบบหนึ่งคือทั้งปากเลย เป็นไปได้ไหมครับ ที่ฟันหายไปทั้งปากแล้วเราอยากได้ฟัน ในเวลาที่ไม่ต้องรอหลายเดือนหรือเป็นเดือนอย่างเงี้ยเป็นปีเนี่ยมี จริงๆแล้วเทคนิคอย่างเงี้ยเขาคือการฝังรากฟันเทียมเข้าไป แล้วก็ต่อฟันนะครับฟันที่ได้จากชุดแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟันที่เป็นฟันชั่วคราวก่อนนะครับสามารถใช้พูดนะครับใช้เคี้ยวได้บ้างอาหารอ่อนๆเนี่ยทำได้ การทำแบบนี้ถ้าเราดูในตามสื่อต่างๆ ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเราจะพบว่ามันจะมีคำเรียกว่า all on เช่น all on 4 หมายความว่ายังไง all on 4 หมายความว่าเราใช้ใส่ฟันทุกซี่เนี่ย all นะครับฟันทุกซี่อยู่บน 4 คืออยู่บนรากฟันเทียม 4 ตัว จริงๆ แล้วยังมี all on 5 all on 6 ก็ได้ คือรากฟันเทียมเนี่ยจะ 4 ตัว 6 ตัว 8 ตัวก็แล้วแต่ เราสามารถที่จะใส่รากฟันเทียมเข้าไปในกระดูกขากรรไกรและต่อฟันชั่วคราวให้คนไข้ได้ชุดแรกไปเลย ทันทีเร็วสุดแค่ไหน เร็วสุดคือเหมือนกันเลยครับ วันเดียว สมมุติว่าคนไข้เข้ามานะครับมีฟันที่จะต้องถูกถอนหมดปากแล้วเนี่ยเราวางแผนดีๆกันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยถอนฟันเสร็จหมอใส่รากฟันเทียมแล้วใส่ฟันวันนั้นจบวันเดียวเสร็จก็มี หรือถ้าจะไม่อยากเมื่อยมากเพราะการทำแบบนี้ใช้เวลานานหมอต้องบอกเลยว่านานนะต้องอยู่ในคลินิกนานแทบจะแบบวันเดียวก็จริงแต่ก็หลายชั่วโมงนะครับแต่ถ้าอยากจะเร็วหน่อยก็อาจจะแบบเช่น ขอภายใน1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์เสร็จได้ไหมอย่างเงี้ยคนไข้ไม่ต้องอยู่คลินิกนานมากได้มาถึงใส่รากฟันเทียมเสร็จปุ๊บหมอพิมพ์ปากกลับไปก่อนนะ และอีกประมาณไม่เกิน2สัปดาห์เนี่ยนะครับหรือจะสัปดาห์เดียวเนี่ยก็กลับมานั้นนำมาใส่แบบนี้เราก็จะไม่ต้องใช้เวลาอยู่ในคลินิกนานมากไม่เมื่อยปากมากไม่ต้องเสียเวลาแบบทั้งวันขนาดนั้นอันนี้เขาเรียกว่า all on นะครับ all on เหมาะกับใคร ก็ถามคุณหมอประจำหรือว่าดูคลิปต่อไปที่หมอจะพูดว่า all on เหมาะกับใครแล้วกันครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนว่า ฟันปลอมไม่ต้องรอเป็นเดือนเป็นปีทำได้จริงๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ